หากใครสนใจจะซื้อ ไอ ดี ไก่ตันในราคาถูกเดี๋ยวผมขอแนะนำร้านนี้ครับ Spicy Shop Spicy Shop รับบริการกดผลกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy และยังไม่พอมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วครับ Spicy Shop ในเว็บไซต์นั้นมีขาย ไอ ดี ไก่ตันสามแบบในแบบ Blox Fruits ไก่ตันดาบคู่ ไก่ตันหกหมัด และไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนตึงครับ และยังไม่พอยังมีรับบริการฟาร์มแบบ Blox Fruits อีกครับ และบริการแบบ Blox Fruits ก็คือรับบริการฟาร์มเงินเขียวและเงินม่วงในราคาโคตรเป็นมิตร ใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปใช้กันได้เลย
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราอยู่ในเกม Fruit Warrior นะครับ ไอ ดี ผมเพิ่งได้คืนมานะเมื่อวานก็โดนแฮ็กไปนะครับแล้วก็เสียเงินสิบล้านเหลือเจ็ดแสนครับก็ตอนนี้ Fruit Warrior อัปเดตสองแล้วนะครับมีผลสายฟ้าผลใหม่แล้วก็มีเกาะใหม่แล้วนะครับก็คือเกาะ ร้านอาหารปลานะครับก็คือเกาะของซันจินั่นแหละอืมมามีแล้วเดี๋ยวผมแจก code ทีละ code กันเลยดีกว่าไป code แรกนะครับก็คืออัปเดตสองเลยนะครับตามชื่อนะครับ นี่มีอันนี้ด้วยมีระบบขึ้นมาฮะอ่ะมาดูกันนะ อ่าไม่ถูกเขียนใหม่แล้วกัน มา ได้ห้าโทเค็นนะครับโอเคเยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะใช้ได้เลย ต่อมาครับ สิบ M Visit นะครับ แบบนี้ปะ เติม S เหรอแป๊บนึงนะทุกคนลองดูก่อน อืมในเมื่อเขียนผิดใช่ไหม ก๊อปเลยแล้วกัน อ๋อทุกคนผมลืมอัสเตรีนะฮะเออลืมนะครับความจำสั้นไปหน่อย ได้สองโทเค็นคูณสองเบรีแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ครับโอ้ได้ฟาร์มเงินละ โค้ดสุดท้ายครับสายฟ้าลัมโบนั่นเอง มาโค้ดนี้จะได้อะไรกันขอได้เยอะๆนะ คูณสอง อี เอ็กซ์ พี นะครับเงิน ห้าหมื่น นะครับก็คืออ่ะสรุปเนี่ยครับอัปเดตนี้นะครับก็มีเกาะใหม่ซึ่งเดี๋ยวขอลองดูนะ เกาะใหม่เนี่ยอยู่นู่นเลยนะครับคือไปอะไรทำอะไรกันตรงนู้นวะน่ะเออ อยู่ตรงนู้นเลยนะทุกคนแบบ อยู่นู่นนะครับแล้วก็มีผลสายฟ้าเพิ่มเข้ามาใหม่มีโค้ดสามโค้ดได้ อ่า ประมาณนะก็ ตอนแรกผมมีสองโทเค็นใช่ไหมตอนนี้ก็โทเค็นผมก็ได้มาเจ็ดโทเค็นครับก็ถือว่าโอเคเยอะใช้ได้นะครับสุ่มผลได้นะฮะ แต่เสียดายเงินที่ไอ้โปนั่นมันเอาไปนะครับโอ้โหเซ็งมากเลย ก็ไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับอัปเดตนี้นะครับ ส่วนผมก็ขอนั่งซึมแป๊บนึงฮะโอ้โหเสียดายฮะ คือแบบ หาย ดีนะเกมนี้มันยังเทรดของไม่ได้แต่ King Legacy ของผมหายไปเยอะมากเลยฮะก็แนะนำตั้งสองชั้นครับเดี๋ยวผมจะสอน ในคลิปหน้าแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมจะลงคลิป Blox Fruits มังกรกับโอเปนะครับก็รอติดตามชมผลงานได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย